สวัสดีครับทุกท่าน FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้ว โดยวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการขยายพันธุ์ต้นมะม่วง โดยวิธีการเสียบข้างต้นใหญ่หรือว่าต้นมะม่วงแบบนี้ครับ โดยวันนี้ผมจะนำต้นมะม่วงพันธุ์แก้วขมิ้นนะครับ มาเป็นต้นต่อ แล้วก็คือเราจะใช้กิ่งมะม่วงพันธุ์ อาทู ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มะม่วงพันธุ์เขียวเสวย แล้วก็กิ่งของมะม่วงพันธุ์เพชรบ้านราดครับ ในการเสียบข้างกิ่งมะม่วงแบบนี้ครับ เราจะใช้กิ่งมะม่วงที่เป็นกิ่งกลางแบบนี้ครับ ที่มีการแตกแขนงออกมาแบบนี้แล้วครับเนี่ย ดูครับ เป็นกิ่งกลางของมะม่วงครับ นี่คือเหมือนกันครับเนี่ย เห็นไหมครับ มีการแตกแขนงหรือว่าแตกกิ่งออกมาด้านข้างแบบนี้ครับ เรามาทำกันเลยครับ โดยวิธีง่าย ๆเลยครับ เราจะใช้ กิ่งมะม่วงแบบนี้ครับ เราจะมาตัดตรงกลางเลยครับเนี่ย ตัดให้เหลือขนาดนี้ครับนี่ นี่ครับ ตรงนี้เราก็ไม่เอาไว้นะครับ เราจะนำออก นี่ครับ ในการเสียบข้างต้นมะม่วงแบบนี้นะครับ ผมได้ไปเห็นมาแล้วก็จะนำมาเผยแผ่นะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมไว้ประดับความรู้นะครับ โดยการง่ายๆ เราจะใช้ประมาณแค่นี้ครับนี่ ดูครับ กิ่งมะม่วงแบบนี้นะครับ จะเริ่มแตกแล้วครับนี่ แตกยอดเขียวๆออกมาตรงที่เป็นตุ่มๆแบบนี้ครับเนี่ย ตรงนี้จะเห็นง่ายเลยครับ โดยการง่ายๆเลยครับ เราจะมาทำการเสี้ยมครับ สมมุติว่าด้านนี้นะครับ กิ่งมะม่วงนะครับ หรือว่ายอดมะม่วงจะออกตรงแถวนี้นะครับ เราก็จะมาเสี้ยมตรงด้านนี้ครับนี่ นี่ครับ ปาดให้เป็นปากฉลามแบบนี้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับนี่ ด้านล่างแล้วก็มาปาดให้เหมือนกันครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ และสำหรับมะม่วงพันธุ์ อาทู นี่นะครับนำมาเสียบตรงกลางด้านล่างนี้ครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาทำการบากกันก่อนครับ เราจะทำการฝานลงไปแบบนี้เลยครับนี่ นี่ครับ แล้วเราก็นำมาวัดกันก่อนครับ นะว่าใกล้เคียงหรือยังครับนี่ใช้ได้แล้วครับนะได้หนึ่งข้างแล้วครับ และด้านบนนี้เราก็มาวัดดูครับ ว่าเราจะทำการเสียบหรือว่าทำการบากเข้าไปขนาดไหนแล้วก็มาวัดกันครับ ขนาดนี้ครับ นี่ครับ แบบง่ายๆเลยครับ แล้วก็ทำการเอากิ่งมะม่วงนะครับ มาทำการเสียบด้านล่างกับด้านบนเลยครับ นี่ครับประมาณนี้ครับนี่ แล้วก็ด้านนี้ครับเราก็ทำการเสียบเหมือนกันครับนี่เราก็จะแงะขึ้นนิดนึง นี่ครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะนำเชือกมารัดครับ หลังจากนี้เราจะนำเชือกมารัดครับเนี่ยเชือกฟางนะครับ มาพันด้านล่างก่อนครับ พันให้แน่นเลยครับ ด้านบนนี้ก็เหมือนกันครับเราจะต้องพันให้แน่นเลยครับ คลิปนี้นะครับผมได้ไปดูเขามานะครับแล้วก็มานำมาเผยแพร่นะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ โดยวิธีการขยายพันธุ์กิ่งมะม่วงแบบนี้นะครับ ผมก็เพิ่งทำเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับสำหรับคลิป การเสียบข้างต้นมะม่วงแบบนี้ครับ แล้วเราก็นำเทปมาครับมาพัน ดูครับเทปเป็นเทปของพันกิ่งต้นมะม่วงกิ่งตอนทั่วๆไปนี่ครับเราจะพันตั้งแต่ด้านล่างขึ้นไปสู่ด้านบนครับ เพื่อลดการคายน้ำครับและป้องกันน้ำเข้าด้วยครับ ดึงให้แน่นเลยครับ ครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ1กิ่งในการเสียบข้างแบบนี้ครับต้นมะม่วง R2 เราฝากกิ่งไว้กับต้นมะม่วงพันแก้วขมิ้นครับ แล้วก็อีกกิ่งหนึ่งนะครับเราจะมาเสียบ โดยการใช้มะม่วงพันเพชรบ้านลาดครับ นี่ครับแบบนี้นะครับใช้การได้แน่นอนครับสำหรับกิ่งกลางต้นมะม่วงแบบนี้ครับซึ่งมีการแตกแขนงออกหรือว่าแตกกิ่งออกไปด้านข้างแบบนี้ครับ นี่ครับ เลาะใบออกก่อนครับ แล้วกิ่งแขนงนี่เราก็ไม่เก็บไว้ครับ นี่ครับไม่เอาไว้ครับ เอาทิ้งให้หมดครับ ส่วนมากนะครับนี่เป็นตอพวกนี้นะครับเนี่ยมะม่วงจะออกกิ่งตรงตอแถวนี้ครับเนี่ย ดูครับ เราก็จะมาทำการตัดเลยครับเนี่ย ใช้การนิดหน่อยครับ ปาดไปเลยครับนี่ ครับประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วครับแล้วก็ด้านบนก็เสี้ยมเหมือนกันครับ ถ้าเราคิดว่ายอดมะม่วงจะออกทางด้านไหนนะครับอย่างนี้นะครับ มีการตุงนะครับออกมาด้านนี้ยอดมะม่วงส่วนมากก็จะออกทางด้านนี้ครับเราก็จะไว้ด้านนี้เป็นด้านนอกครับ แล้วเราก็มาเทียบก่อนครับว่าเราจะทำการบากตรงแบบไหนครับ ดูครับ เราจะมาไว้ข้างนี้ครับสูงขึ้นมานิดนึง นี่ครับเราก็มาเทียบดูว่าใช้ได้หรือยังนะครับนี่ ครับ ใกล้เคียงแล้วครับแล้วด้านนี้เราก็มาทำการบากอีกครับเราก็มากำหนดก่อนว่าเราจะบากตรงไหนครับ แล้วเราก็มาทำการเสียบเลยครับ นี่ครับแล้วเราก็นำเชือกฟางมาทำการผูกหรือพันครับ ด้านบนนี่ก็เหมือนกันครับเนี่ยรัดให้แน่นเหมือนกันครับ นี่ครับแล้วเราก็นำเทปมาพันครับ พันตั้งแต่ด้านล่างเหมือนกันครับ สู่ด้านบนครับ ดึงให้แน่นๆเลยครับ เพื่อลดการคายน้ำครับและป้องกันน้ำเข้าครับ ถ้าน้ำเข้า แผลที่เราได้ทำการบากไว้นะครับหรือว่าเสียบกิ่งไว้ครับก็จะเน่าครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับมะม่วงพันธุ์เพชรบ้านลาดครับนี่เสียบกิ่งข้างแบบนี้ครับ แล้วก็เหลืออีกหนึ่งกิ่งครับคือมะม่วงพันธุ์เขียวเสวยครับนี่ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ3กิ่งในการเสียบข้างนะครับมะม่วงพันธุ์ R2 ครับมะม่วงพันธุ์เพชรบ้านลาดแล้วก็อีกกิ่งหนึ่งคือมะม่วงพันธุ์เขียวเสวยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แบบนี้นะครับในการขยายพันธุ์ต้นมะม่วงโดยใช้3สายพันธุ์เลยครับและต้นตอพันธุ์มะม่วงพันธุ์แก้วขมิ้นนะครับเราก็จะได้อีก4เป็น4สายพันธุ์เลยครับสำหรับมะม่วง1ต้นครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าเพื่อนนะครับจะได้รับประโยชน์และได้รับความรู้ในการเสียบข้างต้นมะม่วงแบบนี้ครับในการขยายพันธุ์โดยการใช้หลายพันธุ์เลยครับมาทำการเสียบข้างดูครับ และอีกประมาณนะครับ 1 เดือนครึ่งถึง 2 เดือนนะครับ ยอดของมะม่วงก็จะออกมาครับนี่ ตรงนี้เลยครับเนี่ยที่ตุงๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันอีกทีนะครับ อีกประมาณเดือนครึ่งถึง 2 เดือนนะครับ ว่าจะประสบความสำเร็จในการเสียบกิ่งข้างแบบนี้หรือเปล่านะครับ ผมก็เพิ่งทำเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ ผมไปดูมา แล้วก็นำมาเผยแพร่เพื่อให้เพื่อนๆได้รับความรู้ครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ทางช่องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนได้รับชมและรับฟังต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม การเสียบกิ่งข้างต้นมะม่วงแบบนี้ครับ เป็นแนวทางแห่งการขยายพันธุ์ต้นมะม่วงอีกวิธีหนึ่งครับ